สวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็จะมา แนะนำแนวทางการทำไฟล์ Ghost นะครับผมแล้วก็การใช้ไฟล์ Ghost ในการ restore นะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะต้องทำไฟล์ก่อนนะครับผมเราจึงจะสามารถ restore ได้อันดับแรกวิธีทำไฟล์ง่ายๆเลยนะครับผมอันนี้ผมจะสอนทำในตัว Windows เลยนะครับเราไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์ข้างนอกหรือว่าใช้ WinPE ทำก็ได้นะครับผม สามารถทำใน Windows เลยนะครับผมอันดับแรกเราก็ต้องมีโปรแกรมนี้นะครับผม ชื่อโปรแกรมมันจะชื่อว่า One One Key Ghost นะครับ มันจะเป็น One Key Ghost มันจะเป็นตัวทำไฟล์ Ghost นะครับ ตัวนี้จะใช้ทำไฟล์ Ghost แล้วก็ใช้ Restore ไฟล์ Ghost ได้นะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องหาโหลดตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็หาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้เลยนะครับ มันไม่ได้หายากอะไรนะครับ โปรแกรมนี้ ลองหาดูนะครับผมอ่ะ พอเราได้ไฟล์ตัวนี้มาแล้วนะครับ ให้เราเอาเอาโปรแกรมตัวนี้นะครับผมมาไว้ในไดรฟ์ไหนก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่ไดรฟ์ C นะครับผมไดรฟ์ D หรือว่าไดรฟ์ E ก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ไดรฟ์ C นะครับเอามาวางไว้แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผม อพอเปิดโปรแกรมขึ้นมา ให้เราไปดูที่หัวข้อ Backup นะครับผม Backup ติ๊กไปที่ Backup นะครับผมแล้วก็ติ๊กไปที่ไดรฟ์ C นะครับไดรฟ์ที่เราลง Windows ไว้ก็คือไดรฟ์ C นะครับผม ส่วนช่องนี้มันเซฟมันเซฟ auto ให้อยู่แล้วนะครับผม เราไม่ต้องไปกดเลือกก็ได้นะของผมจะเซฟลงไดรฟ์ E นะครับผม การที่เราจะเซฟไฟล์ Ghost ลงเราก็ต้องหาไดรฟ์ที่มันมีความจุเยอะๆสักประมาณ ยี่สิบ จิกขึ้นนะครับผมมันถึงจะไม่เต็มนะครับ เพราะว่าไฟล์ Ghost มันมีขยะขนาดใหญ่นะครับผม พอเราเลือกเลือกตามนี้เลยนะครับผม Backup แล้วก็ติ๊กที่ไดรฟ์ C นะครับผม แล้วก็กด Yes นะครับ กดใช่อีกนะครับผม ตัวคอมพิวตัวคอมพิวเตอร์ก็จะ restart เองเลยนะครับ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ปล่อยได้เลยนะครับผมมันจะบูตเข้าสู่ เมนู Ghost อัตโนมัติเลยนะครับ ถึงขั้นหน้านี้เราก็รอครับ มันจะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ หน้านี้ ครับผมหลังจากที่มัน ghost เสร็จนะครับ มันก็จะเข้าสู่ Boot Windows อัตโนมัติเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูไฟล์ ghost ในไดรฟ์ที่เราเซฟไว้กันนะครับ ของผมจะเซฟไว้ในไดรฟ์ ไดรฟ์ E นะครับผมอ่ะมันก็จะเป็น หัวข้อว่า G H O S T อย่างนี้เลยนะครับ มันจะตั้งชื่อ auto ให้เราเลยนะครับผมพอเราเลือกที่เซฟเป็น auto นะครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูซิ มันก็จะเขียนว่า C Win แปด X หกสิบสี่ อ่ะตัวนี้ Win แปด เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราปล่อยไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมมันเป็น auto ของโปรแกรม อ่ะทีนี้วิธีใช้นะครับ เราได้ไฟล์ ghost มาแล้ว ไฟล์ ghost ของผมจะมีขนาดอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดจิกนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง จิกนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับ วิธีใช้ให้เราย้อนย้อนกลับมาเปิดโปรแกรมที่ One Key Ghost เหมือนเดิมนะครับ เปิดขึ้นมา ทีนี้ให้เราเลือกไปที่หัวข้อ Restore ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ Restore ให้เรากดติ๊ก Restore แล้วก็ไปที่ Open ครับ แล้วก็เลือก เลือกที่เราเก็บไฟล์ Ghost ไว้นะครับผมผมจะเป็นไฟล์ Ghost ตัวนี้นะครับ ไฟล์ที่เราทำมาเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้แล้วเราก็ติ๊ก ไดรฟ์ C นะครับผม ไดรฟ์ที่เราจะ ghost ลงไปนะครับผม เลือกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดใช่นะครับ แล้วก็กดใช่ยืนยันนะครับผม ทีนี้มันก็จะเป็นการ ghost Windows ให้เรานะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับผม หน้านี้เราก็ปล่อย auto ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ghost ให้เรานะครับ แค่นี้ครับผมง่ายมากนะครับ โอเคครับ ลองไปใช้กันดูนะครับผม อันนี้ผม test แล้วว่ามันผ่านนะครับผม ทำตามคลิปได้เลยนะครับผม ลองไปใช้กันดูนะครับผม สำหรับ Windows ท่านใดชอบ Windows ล่มหรือว่า Windows ชอบติดไวรัส สามารถเรา clone Windows หรือว่า Ghost Ghost Windows เก็บไว้ได้นะครับผม มันติดไวรัสวันไหนแล้วก็แค่ Restore กลับมานะครับ มันก็จะเป็น Windows เหมือนเดิมวันแรกเหมือนเดิมของเรานะครับผม ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
คือปรากฏว่าไม่ว่า
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ